สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำช่อลูกโป่งคุมโทนนิดนึงค่ะ เป็นโทนสีขาวมุก สีโครมเงินและเขียว ซึ่งทำให้ช่อลูกโป่งของเราสวยหรูดูติดแกรม ช่อลูกโป่งช่อนี้จะประกอบไปด้วยดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ ดอกกุหลาบ ลูกโป่งเกลียวสีเงิน และดอกลาเวนเดอร์ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดอกแรกนะคะจะเป็นดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบตัวนี้นุกใช้เป็นลูกโป่งไส้เป็ด สีขาวมุกค่ะ จะทำให้ตัวดอกมีความสวยหรูดูติดแกรมมากเลยค่ะ ตัว texture ของลูกโป่งสีขาวมุกนะคะ ก็จะบิดยากกว่าลูกโป่งธรรมดานิดนึงค่ะ เราต้องใช้กำลังมือในการบิดนะคะ ซึ่งเวลานุกบิดเนี่ย พอนุกบิดได้ช่อหนึ่งแล้วนุกจะปวดมือไปประมาณ 3 วันเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นแบบนุกบ้างไหมคะ เมื่อเราสูบลูกโป่งได้แล้วนะคะ วัดขนาดประมาณ 1 ฝ่ามือค่ะ แล้วบิดอีกลูกหนึ่งวัดขนาดอยู่ประมาณ 1 นิ้วค่ะ แล้วบิดทำตามคลิปได้เลยนะคะ เราจะทำเป็นกลีบแบบนี้ค่ะจำนวน 3 กลีบด้วยกัน เมื่อเราได้ 3 กลีบแล้ว ให้ตัดปลายของลูกโป่ง เก็บงานให้เรียบร้อย มัดให้แน่นๆเลยค่ะ เพื่อป้องกันลูกโป่งหลุดนะ เครื่องสูบลูกโป่งตัวนี้นะคะ มีเพื่อนๆถามมากันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนุกจะทำคลิปแยกให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเครื่องสูบตัวนี้ใช้งานดีมากๆเลยค่ะ เขาอยู่กับนุกมาหลายปีแล้วนะคะแบตเตอรี่สำหรับชาร์จไม่ต้องเสียบปลั๊กค่ะ
มี
แต่ราคาอาจจะแอบแรงนิดนึง นุกได้เครื่องสูบมาอีกเครื่องนึงค่ะ ราคาเบาๆเหมาะสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาประกอบดอกกุหลาบกัน สูบลูกโป่งนะคะ เหลือปลายไว้ประมาณ 2 ฝ่ามือ นำลูกโป่งมาประกอบกันค่ะ วัดขนาดอยู่ประมาณ 3 นิ้ว แล้วบิดต่อกันไปเรื่อยๆเลย ให้กลีบทั้ง 3 กลีบมาชนกัน เพื่อนๆทำแล้วสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครอยากได้พิกัดลูกโป่งนุกจะแปะลิงก์ไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปค่ะ และก็ยังมี YouTube Affiliate ให้เพื่อนๆกดเข้าไปช็อปได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเวลาที่เรากดเข้าไปช็อปนี้ใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวนุกจะไปตอบคำถามใต้คลิปนี้ให้ค่ะ รอบที่ 1 นะคะ เราก็จะทำเป็นเกสรด้านในของดอกกุหลาบค่ะ ให้เพื่อนๆ จับตรงกลีบด้านข้างของเขานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะบีบนวดๆลูกโป่งแล้วโค้ง กะขนาดได้เลยค่ะ เราจะนำมาบิดรวมกัน กับส่วนที่เราบิดเป็นวงกลมไว้ นวดลูกโป่ง กะขนาด แล้วบิดเข้าไปในตัวลูกโป่งกลมๆนะคะ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะกะขนาด ยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกทำบ่อยๆ ก็จะทำง่ายขึ้น บางคนถามว่าเวลาเราบิดลูกโป่งแล้วทำไมลูกโป่งมันเด้งคืน เกิดจากการที่เราอาจจะสูบลมเข้าไปมากหรือน้อยเกินไป สิ่งสำคัญคือเวลาเราบิดนะคะ เราควรเอามือล็อกเอาไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นรอบที่3ในการทำ ดอกกุหลาบช่อใหญ่ ตรงนี้เราจะทำให้เขาโค้งๆนิดนึงค่ะ เป็นเคิร์ฟ ดอกกุหลาบเราจะได้สวยงามยิ่งขึ้น ตัวปลายนี้ค่ะ สังเกตนิดนึงว่ามันจะ ลมมันจะเต็มแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆบิดตรงปลายค่ะ แล้วใช้ตัว ตัดลูกโป่งสะกิดเล็กน้อย แล้วปล่อยลมออก ใช้นิ้วล็อกเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาประกอบ เก็บปลายให้เรียบร้อย เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยค่ะ ถ้าเราจะตั้งราคาช่อลูกโป่งช่อนี้เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ดีคะ ช่อนี้นุกใช้เวลาทำประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ เพื่อนๆทำลูกโป่งช่อหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นะ เมื่อเราได้ดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะสูบลูกโป่งเพื่อทำการของดอกกุหลาบกัน สูบลูกโป่งเข้าไปค่ะ เหลือปลายไว้ประมาณ 2 นิ้ว ปล่อยลมออกเล็กน้อย เพื่อให้ลูกโป่งยืดหยุ่นค่ะ มัดลูกโป่ง บีบบีบนวดนวด และบิดลูกโป่งเป็นตัวการของกุหลาบกันค่ะ ทำแบบนี้จำนวน 3 กลีบด้วยกัน และนำมาประกอบรวมกับดอกกุหลาบ เมื่อเราได้ดอกกุหลาบแล้วเราจะพักดอกกุหลาบไว้นะ ต่อมาเราจะทำดอกลิลลี่กันค่ะ ซึ่งดอกลิลลี่ตัวนี้นุกใช้ลูกโป่งแบบใส สูบลูกโป่งเข้าไปนะคะ เหลือปลายไว้ประมาณ 2 ฝ่ามือ ปล่อยลมออกเล็กน้อยแล้วบิดค่ะ วัดขนาดประมาณ1คืบ แล้วบิด ทำแบบนี้ให้ได้จำนวน6กลีบด้วยกันค่ะ ระหว่างที่บิดลูกโป่งนุกจะทำการนวดลูกโป่งไปด้วยทุกครั้ง เพราะจะทำให้ลูกโป่งของเรามีการยืดหยุ่นไม่แตกง่าย เมื่อได้จำนวน6กลีบแล้วเราจะนำมามัดรวมกัน นำ2กลีบที่ได้มามัดรวมกันแบบนี้ ดันขึ้นไปด้านบนค่ะ ใช้นิ้วล็อกเอาไว้นะ แล้วบิดค่ะ ส่วนที่เหลือเราจะนำมาประกอบรวมกัน ทำคล้ายๆดอกทิวลิปเลย การทำดอกลิลลี่จะมีหลายเทคนิคมากเลย เพื่อนๆถนัดเทคนิคไหนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นุกคิดว่ามันทำง่ายมากเลยค่ะ เมื่อเราได้ดอก ลิลลี่แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลายของลูกโป่งมาพัน เพื่อที่ให้ตัวดอกกลายเป็นดอกลิลลี่ค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปแล้วใช้อีกมือนึงค่ะ มัดมัดมัด จัดกลีบลูกโป่งให้สวยงาม แล้วเราจะมาทำเกสรกัน เกสรของดอก ลิลลี่ นุกจะใช้เป็นลูกโป่งโคมสีเงิน ตัดออกครึ่งนึงนะคะ สูบลมเข้าไปแล้วปล่อยลมออกให้ได้ตามที่ต้องการ มัดลูกโป่ง แล้วนำมาประกอบรวมกันกับดอกลิลลี่ ก้านของดอกลิลลี่สูบลูกโป่งเหลือปลายไว้ประมาณ2นิ้วนะคะ มัดลูกโป่งค่ะ นำมาประกอบรวมกันกับดอกลิลลี่ บิดตัวก้านไปด้านหลังเลยค่ะ แล้ววัดขนาดประมาณ1นิ้ว บิดนะคะ วัดอีก1นิ้วค่ะ บิดเพื่อเป็นการล็อกให้ดอกลิลลี่ของเราอยู่ด้านหน้า ต่อมาเราจะทำดอกทิวลิปกันค่ะ หลักการเดียวกันกับดอกลิลลี่เลย ตัวดอกทิวลิปตัวนี้นุกจะใช้เป็นลูกโป่งไส้เป็ดสีขาว สูบลมเข้าไปนะคะ ปล่อยลมออกเล็กน้อย มัดปลายด้านหน้าค่ะ วัดขนาดประมาณ1คืบ บิดให้ได้6กลีบด้วยกันค่ะ ระหว่างที่บิดลืมนวดไปด้วยนะคะ เมื่อได้ครบทั้ง6กลีบแล้ว มัดปลายเข้ามารวมกัน มัดให้เรียบร้อยและนำกลีบ2กลีบเข้ามารวมกันแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ล็อกเอาไว้ แล้วบิดค่ะ กลีบที่เหลือก็นำมาประกอบรวมกัน จัดกลีบดอกให้สวยงามเป็นระเบียบ สูบลูกโป่งเพื่อทำก้านของดอกทิวลิปค่ะ สูบลูกโป่งเหลือปลายไว้ประมาณ1ฝ่ามือ ปล่อยลมออกเล็กน้อย มัดลูกโป่ง นวดนวดนิดนึงค่ะ จับโค้งเข้ามาหากันแล้วบิด บิดแบบนี้ให้ได้3อันนะคะ แล้วนำมาประกอบรวมกันกับดอกทิวลิปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ดอกทิวลิป นุกจะทำดอกทิวลิปแบบนี้2ดอกด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำดอกลาเวนเดอร์ เป็นสีเขียวนะคะ สูบลูกโป่งค่ะ เหลือปลายไว้ประมาณ2ฝ่ามือ ปล่อยลมออกเล็กน้อย มัดลูกโป่งให้เรียบร้อยนะคะ วัดขนาดลูกโป่งประมาณ2นิ้ว ล็อกแล้วบิดค่ะ ทำแบบนี้ 3 ลูกด้วยกัน นำลูกที่2กับลูกที่3มาบิดรวมกัน ปลายที่เหลือเราจะพันรอบเข้าไปข้างบนนะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ บิดเช่นเดิมค่ะ ลูกที่1 ลูกที่2 ลูกที่3นำลูกที่2กับลูกที่3มารวมกัน นำปลายลูกโป่งมาพันให้รอบแบบนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราได้ดอกลาเวนเดอร์ครบ 6 ชั้นแล้ว เราจะทำก้านของเขา ทำเหมือนกันกับดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกทิวลิป บิดให้ครบ 3 กลีบ แล้วนำมาประกอบรวมกัน นุกจะทำแบบนี้อยู่ที่ 2 ช่อนะคะ เมื่อได้ดอกลาเวนเดอร์สีเขียวแล้วเราพักไว้ค่ะ ต่อมาเราจะทำลูกโป่งเกลียวสีเงินนะคะ นุกจะใช้ลูกโป่งโครม สีเงิน ยืดๆนะคะ พันรอบนิ้ว สูบลมเข้าไปค่ะ ลูกโป่งก็จะพันเป็นเกลียวตามมือเราเลยแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ ปล่อยลมออกเล็กน้อย มัดปลายลูกโป่งไว้นะ นำลูกโป่งมาบิดเป็นเกลียวอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นการล็อกให้เขาเป็นเกลียวมากยิ่งขึ้น กดกดแล้วก็บีบแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วค่อยๆปล่อยออกนะคะ เราจะได้เป็นเกลียวลูกโป่งแบบนี้เลย ทำก้านของเขาค่ะ สูบลูกโป่ง เหลือปลายไว้ ปล่อยลมออกเล็กน้อยแล้วมัด ทำเป็นก้านของเขาเหมือนทุกครั้งเลย เมื่อได้แล้วก็นำมาประกอบรวมกัน ต่อมาเป็นขั้นตอนของการจัดช่อ ใช้ดอกลาเวนเดอร์ 2 ดอกนะคะ แล้วก็นำดอกกุหลาบ ดอกทิวลิป 2 ดอก ดอกลิลลี่ 2 ดอก พร้อมกับลูกโป่งเกลียวสีเงิน นำมามัดรวมกันและเรียงช่อให้สวยงาม ติดโบให้เรียบร้อย เท่านี้เราก็จะได้ช่อลูกโป่งสวยๆไว้ในงานสำคัญๆ ให้กับคนพิเศษได้เลยนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามนุกได้เลยนะคะ ส่วนพิกัดอุปกรณ์และลูกโป่ง เดี๋ยวนุกจะแปะลิงก์เอาไว้ค่ะ คลิปหน้าอยากให้นุกบิดดอกอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ